สวัสดีครับ พบกับช่อง เค เจ Story นะครับ อันนี้ก็นะครับพี่น้องซื้อตั๋วเรียบร้อย บัตร ยี่สิบบาท
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เข้าไปปราสาทหินพิมาย
เข้ามานี่เย็นเลยนะ
มาเจอ อ่า เย็นสบาย มาเจออันมีอย่างทัศนศึกษาบ่เออแต่เขาแต่งตัวชิลมากเลย ไม่เหมือนเราต้องใส่ชุดนักเรียนมา
ใส่ชุดพละ
เออ แต่ก่อนเนาะ ไป เอาเอาไปบัตรใบหนึ่งเอาถือไปคนละใบ
ถือว่า
เอาเอามาก็ได้ ไป อันบอกเขาในบัตรรถโอ้ย แล้วเราต้องอะไรก่อนไหม ไม่ เข้าไปเลย
วุฒิพัฒน์อยู่ไหน
เอา
บ่เป็นถนนเขาบ่เป็นถนนของเขาเดี๋ยวนี้จะสิไม่ยืน ขอโทษครับ
หุยหอดแล้ว ใดๆมีแต่ไอ้เต้าน่ารักทั้งนั้นเลยข้างหลังอะ
จริง มันแต่ขาวๆเลย
เออมีแต่ขาวๆดีๆเลยอะ
ข้างหน้าก็
ฮะ
ข้างหน้าในดูดูทีนะ
โอ้ยก็ดี กูเหมาได้หมดเลยไหมเนี่ย
มันหินจริงป่ะวะไม่ใช่
หินจริง
ไม่รู้
ถ้าสิวเอามุมใดดีลูก
ก็เนี่ย
ข้างหน้าเลย
ใช่ข้างหน้า จะบอกว่าเคยบอกว่าถ่ายบันไดแหงนใช่ไหมให้มันเป็นวิวอ่ะ
ได้
อ่า แต่ว่าถ่ายคลิปก่อนนะ <laughs> ยังยังไม่ทำ
ไม่เอาในคลิปเลย เดี๋ยวไปตัดเอาช็อตเอา
บะอะไรก็ยังไม่ได้ทำเลย
บอ ไม่ก็ก็ไปทำก่อนไง แต่ว่าเวลานั้นเราก็ถ่ายคลิปแล้วเอาไว้ เอาไว้เป็นเบื้องหน้ากับเบื้องหลังไง
หาร่มนั่งก่อนไหม
<coughs> หืม
นั่งเก้าอี้ดีกว่าไป
ไปไปหาบอล
แล้วลงมาทำอะไรก่อน
ไปหาบอลแต่งตัว ผมเผาจัดการให้เรียบร้อย
ความหมาย
มีให้เช่าชุดไหม
ไม่แน่ใจ
ไม่ต้องเช่าดอก
ชุดนี้แหละ สาวน้อยเลยนะ
ได้
โปรโมทด้วยเขาจะได้รู้ว่าเราสาวน้อย
ได้หมดแหละ ไม่ซีเรียสหรอก เราเน้นเป็นแบบเรียลไทม์
ไม่ใช่เธอคนเดิมใช่ไหม
เน้น เอ็ม วี แบบเรียวๆ
ไม่รู้เป็นใครจริงๆ
อ้า
ค่ะ
นมัสการครับ
ยังไงลูก
สบายดีค่ะ
เดินมากัน
แมนครับ
หนูเดินมา
โอ้ย
ค่ะ
หลวงตาก็ขับรถมากับมี
ว่าอยู่
พอดูเฟซเอาเดินมาถึงนี่แล้ว
ก็เลยต้องถ่ายคลิป
ขากลับจะกลับไงไงเนี่ย
ก็ขับ
ขากลับเดี๋ยวว่าสินั่งวินครับ
นั่งวินค่ะ
ไปกับหลวงพ่อมาละหลวงพ่อไปส่งกับบัตรของหลวงพ่ออยู่กับเท่านั้น
อ๋อ ได้ครับ
ไอ้รู้ถ่ายรูปให้ลุงลุงได้
ได้ครับ
ถ่ายรูปใกล้ไป
ได้ครับ
นั่งก็นั่ง ชื่อชื่อหลวงหลวงตาที่อยู่ไหนนี่ชื่อมานิดนะ
เออค่ะ
ที่เป็นรูปพระนะ
ครับ หนึ่ง สอง สาม อีกรูปนะครับ เดี๋ยว หนึ่ง สอง สาม ครับ
รูปทางนี้ ให้ให้
บังเอิญมาก
อันนี้ให้น้องปลายเด้อสามร้อย
ครับ
ให้น้อง อันนี้ให้ปุ๊ก
ขอบคุณค่ะ
ครับ
นะลูก
ครับ
ไปซื้อเขาขนมกิน
ขอบคุณค่ะ เหนื่อย
เขาจะถ่ายนานไหมล่ะ
ว่าจะมาถ่าย เอ็ม วีเพลงก่อน
ก็นั่นเดี๋ยวอยู่โยนจะถ่ายเวทนานไหมล่ะ
น่าจะ ไม่ไม่นานค่ะ
อ่ะ
แต่งตัวก็
น่าจะราวๆชั่วโมงกว่าครับ <chuckles>
แล้วลงเราลง น้องตาอยู่รอแล้ว
ค่ะ
น้องตาอยู่ไหนเดี๋ยวกลับนี่มีรถไก่ นี่มีรถไปเล็กเด้เต็มนี่
แม่นครับ <chuckles>
บอกแดนเห็นตอนวิ่งมาก็ไม่เห็น เพราะล่ะลุงเออน้องตาอ่ะส่งมาได้ว่าถามถึงไหนแล้ว
<laughs>
โอ้
อ๋อ ๆ อันที่ว่าผมลงยูทูบแม่นบ่ครับ
อ่า
โอ้
ไวเนี่ย
เอาละครับนั่งเก่งใจทำถ่ายแล้วเดี๋ยว
ค่ะ
ครับ
เนี่ยพวกก็จะไปทำอะไรกันเนี่ย กลับไปทำอะไรอีกใช่ไหม
อัน อ๋อ ลง Prop ครับ
ลงของ
แม่นครับ <chuckles>
เดี๋ยวจะไม่ทันครับ
ไปจัดการ
ตาขาไม่ไปเลย
<chuckles>
คนตลาดคือกันเนาะไป
เอ๊ะ แต่ว่าผมคุ้น ๆ เหมือนหลวงตาเคยคอมเมนต์ในยูทูบเปล่าครับ
เออคอมเมนต์ไปตลอดเลยแหละ
อืม <chuckles> ผมเห็นอยู่ <chuckles> ผมอ่านอยู่ตลอด
ก็มีแตะคุกแหละคนตอบคอมเมนต์คอมเมนต์ไป
ครับ
ที่ไล่ไปถ่ายไปไปไม่ไปถ่าย ถ่ายคลิปไม่ลงคลิป
เพราะว่า
<chuckles>
เปลี่ยนโทรศัพท์เครื่องใหม่ค่ะเลยมันเลยเข้ายังเข้าไม่ได้จำไม่ได้ <laughs> ไม่รู้เป็นใคร จริงๆทำได้เพียงอดทน นับจากหนึ่งถึงพัน
จื่อบทได้บ่ล่ะลูก <laughs>
อันนี้ร้องไปเลยเหรอ
ฮะ